สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Shanamonroll กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาแสดงละครสั้นเรื่อง เพื่อนติดหรูจะเป็นไงไปดูกันเลยนะคะ โอ้ย วันนี้วันหยุดทั้งที ชวนแองจี้ไปกินข้าวไปเที่ยวเล่นกันดีกว่า ไม่ได้เที่ยวนานเลย มัวแต่ไปไหนก็ไม่รู้แองจี้อะไร นี่ไหนๆก็อยู่บ้านแหละ ไปกินข้าวไปเดินเล่นเป็นเพื่อนหน่อยสิ โอ๊ยแล้วจะไปกินที่ไหนอะถ้าจะไปกินร้านข้างทางนะ บอกเลย ฉันไม่ไปนะจ๊ะ ฉันขอบายเลย เนี่ย ระดับฉันต้องกินอะไรที่มันแบบ ไม่ใช่ร้านข้างทางแล้วกันแบบว่าพวกสเต็กพวกราเมงอะไรอะที่มันไม่ใช่ร้านข้างทางอะฉันได้หมดจ้า โอ้ยจ้าจ้าจ้าตามมา แค่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ปะ เอ้ยก็ตามมาอยู่เนี่ย โอ้ย โอ้ยอย่าขี้บ่นเถอะจ้าคุณนาย นี่แล้วครั้งก่อนนะก็พาฉันไปกินอะไรไม่รู้ก๋วยเตี๋ยวร้านข้างทาง แล้วก็มีควันรถมีอะไรเนี่ย หยุดบ่นหยุดบ่นอ้าวมากันแล้วล่ะจ้า ใช่ค่ะ วันนี้น่าจะเป็นพิซซ่าเหมือนเดิมนะคะ โอเค มาฉันนั่งละ เอ้าแล้วแกจะไปนั่งตรงนู้นเพื่อฉันอุตส่าห์มานั่งตรงนี้ทำอะไรแปลกๆเนาะแองจี้ แล้วแกจะสั่งเป็นอะไรล่ะ ก็พิซซ่านั่นแหละ นั้นฉันสั่งกาแฟละกัน ฉันไม่รู้ว่าเขาอะยังใช้วัตถุดิบที่ดีเหมือนเดิมหรือเปล่า เพราะว่าทุกวันเนี้ย ราคามันก็สูงขึ้นอะพวกวัตถุดิบอะฉันกลัวว่าเขาจะเอาแบบของเหลือมาทำอะฉันแบบพูดแล้วขนลุกเลย ฉันเคยเห็นข่าว โอ้ยร้านเนี้ยดีไม่ทำแบบนั้นหรอก แกนี่ก็คิดไปเรื่อยเนาะ โอ้ย ฉันไม่รู้ว่าบ่อเนี้ยเขาเช็ดเลี่ยงอะถ้าสมมติทำให้ตัวฉันเป็นผื่นนะ ร้านนี้ต้องรับผิดชอบ รีบๆกินสิ โอ้ย ฉันก็มีอยู่ปากเดียวเนาะ โอ้ย เนี่ย ฉันรู้สึกว่าคันๆอะคิดไปเองอีกละ เป็นอย่างนี้ทุกร้านเลยจะติดหรูไปไหน เอาก็ถ้าสมมติว่าเบาะไม่สะอาดจริงๆอะแล้วแกจะรับผิดชอบได้ไหม โอ้ย จ่ายตังค่ะ เอ้ากินเร็วจังคะ อ๋อมันมีคนบ่นอะค่ะว่าคิดถึงบ้าน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบว่าพูดเรื่อย อ๋อ พูดหยอกล้อกันนะสิ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ หาตังค์แป๊บนึงจำไม่ค่อยได้แหละ อยู่ตรงไหน แป๊บนึงนะคะ อ๋อฉันจำได้ละ อ่ะ นี่ค่ะตังโอเคจ้าขอบคุณจ้า ไปเร็วๆมัวแต่บ่นอยู่ได้ออกมา ออกมาโอ๊ยมัวแต่นั่งอยู่ได้ฉันไปแล้วฉันไม่รอแล้ว ฉันจะไปซื้อขนม เอ้ยรอด้วยนี่จะไปซื้อขนมที่ไหนอะ ไปซื้อที่มินิมาร์ทไง โอ้ดีละดีที่ไม่ซื้อขนมข้างทางใช้วัตถุดิบสะอาดหรือเปล่าก็ไม่รู้ <coughs> โอ๊ย ฉันอายเลยเห็นไหม แล้วเกี่ยวอะไรกับฉันคะ คุณหนู อะไรก็เกี่ยวสิ โอ้ยรีบๆมาเถอะ แล้ว นี่เธอจะใช้รถอะไร ก็รถมอเตอร์ไซค์เธอไง ซื้อมาจะไม่ให้ใช้เลยหรือไง โอ้ย รถมอเตอร์ไซค์มีกลิ่นควันเหม็นน่าฉันไม่ชอบแล้วจะซื้อรถมอเตอร์ไซค์มาทำไม เอาก็เผื่อไปขับรถเล่นไงแต่ว่าถ้าไปซื้อของอ่ะฉันอยากให้มันดูหรูๆหน่อยแบบรถเธออ่ะรถเธอมันก็ดูหรูอยู่ โอ้แค่ไปซื้อของต้องใช้รถใหญ่เลยเหรอใช้รถเธอนะจะบอกให้ เอ้า ก็แดะรถฉันมันสะอาด อ๋อจ้าเรื่องมากจริงๆเลยเนาะ ไป ฉันขับก็ได้ ฉันหาปุ่มแป๊บฉันหาปุ่มไม่เจอ ไปแว้น โอ้ย นี่อายุป่านนี้แล้วยังขับรถอย่างนี้อีกเหรอ แหม ก็แค่ขับรถเล่นๆเอง ไปเลี้ยวลำบากมากแค่ไปซื้อของต้องใช้รถเก่งเนาะ เอาก็มันจะได้ดูหรูไงจะได้ดูมีราคา อ๋อค่ะค่ะค่ะ ป่ะฉันไปละเอาก็รีบลงมาสิมัวแต่อยู่บนรถอยู่ได้เร็วๆ เออ อุ๊ยมากันแล้วเหรอจ๊ะนี่พี่มีชุดใหม่มาด้วยหูชุดใหม่สวยมากเลยค่ะใช่พี่ไปสั่งมา อุ้ย มีน้ำด้วยหรืออะไรเนี่ยแหละกินไหม ราคาแค่10 กว่าบาทเอง ฉันไม่รู้ว่า เนี่ยราคาพวกเนี้ยจะถูกต้อง ถูกหลักอนามัยไหม อะไรอย่างเงี้ยฉันไม่อยากกินอ่ะฉันอยากกินพวกน้ำแร่อะไรอย่างเงี้ย มันแบบสะอาด แล้วก็ มันดูหรูด้วย ค่ะค่ะอุ้ยไอติมรสช็อกโกแลตโอ้มีหลายรสเลย15 บาทเองเอาไหม ไม่อ่ะฉันอยากกินไอติมแพงๆ แล้วแต่เธอมัวแต่ติดหรูอยู่ได้ เอาแล้วฉันผิดตรงไหนฉันแค่อยากกินไอติมไหมล่ะ โอ้ไอติมแค่นี้ก็กินได้แหละถ้ามันถูกหลักอนามัยอ่ะเขาก็เอาเข้ามานี่ร้านเนี้ย แล้วฉันจะเชื่อได้ยังไงล่ะไม่ซื้อก็แล้วแต่หูแซนด์วิชเอามา2 อันเลย เอามาอีกอันนึง ขอบคุณจ้า กินไหมแซนด์วิชอะไส้ไก่หยองด้วย ฉันไม่อยากกินอะฉันกลัวมันจะไม่สะอาด เผื่อกินแล้วแบบ ฝืดคออะไรอย่างเงี้ยฉันอยากกินที่มันแบบ อร่อยมากๆอะไรเนี่ยอะไรของเธอคะ ไปฉันจะกลับบ้านแหละวันหลังนะถ้าฉันมากินอ่ะฉันจะไม่พาเธอมาด้วย เอาแล้วนี่จะไปไหน ฉันได้ข่าวว่ามันจะมีร้านใหม่ๆมาเปิดในตลาดเต็มเลยฉันว่าฉันจะแวะไป โอ้ยใครให้พาฉันมาตลาดเนี่ยเพื่อแบบ มันมีคนเป็นไข้อะไรอย่างเงี้ยแล้วฉันติดขึ้นมานะเธอต้องรับผิดชอบ เอ้าเกี่ยวอะไรกับฉันอีกล่ะ โอ้ยเมื่อยขาไปหมดละพามาทำอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยอย่าบ่นเยอะค่ะเอ้า ลืมไป ยังไม่เที่ยงเลย I am sorry นะจ๊ะแองจี้ โอ้ยดูสิเนื้อตัวฉันเหนียวไปหมดแล้วเนี่ยพาฉันมาทำอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยลงมาไม่ถึง5 นาทีมันไม่เหนียวหรอกค่ะตัว กลับไปก็ ล้างหน้า เช็ดมือ อะไรก็ได้แหละหรือไม่ก็อาบน้ำไปเลยค่ะถ้าจะติดหรูขนาดนี้ โอ๊ย ไม่อ่ะฉันขี้เกียจเอ้ยไม่ใช่ ฉันอะ ไม่อยากให้มันเปลืองสบู่ อ๋อ นึกว่าติดหรูแต่ขี้เกียจ อะไรนะ เปล่าจ้า ไปไปรีบเข้าบ้านเลยรำคาญมาก นั่งรถ มอเตอร์ไซค์ก็ไม่ได้ต้องมานั่งรถเก๋งอีกโอ๊ยปวดหัวกับแกมาก อ๋อจ้า ไปละ ไหน ก่อนจะไปขอดูบ้านคนติดหรูหน่อย ก็สะอาดหมาก็ตัวขาวดี ก็สะอาดดูนะ ใช่ไงฉันเป็นคนดูแลบ้านดี อ๋อค่ะค่ะค่ะเชื่อก็ได้ โอ๊ยกดผิด เผลอไปกดอุ้ม บ๊ายบายจ้า เอ้าแล้วนี่จะไปไหนฉันจะมาดูวิว อ๋อขออ๋ออ๋อ ฉันกลับละ มัวแต่ติดหรูอยู่ได้ ทำไมถึงเปลี่ยนไปขนาดนี้คะเมื่อก่อนก็เป็นคนอะไรง่ายๆเดี๋ยวนี้มาติดหรู ฉันเข้าบ้านแหละฉันจะไปเล่นเกมได้ข่าวว่าเกมอัปเดตด้วยนี่ ไหนเข้ามาดูซิอัปเดตหรือยังอุ้ยอัปเดตแล้ว สวยมาก โอ้ย ได้กลับบ้านสักทีที่เปิดแอร์เย็นๆไม่ใช่ไปข้างนอกแล้วเนื้อตัวก็เหนียวไปหมด เดี๋ยวฉันก็เป็นผื่นหรอกเอ๊ะ เหมือนว่าฉันจะเจอตัวอะไรนะ ฉันรู้สึกว่าฉันมองไม่ชัด แมลงวัน อยากจะอ้วกเลยมาอยู่ในห้องฉันได้ยังไงเนี่ย ฉันต้องหาไม้ตีแมลงวัน ไม้ตีแมลงวันฉันจำได้ว่าไว้ในห้องนี้เอ้ามันหายไปไหนเนี่ย เอ้าหาย อย่างนี้ฉันต้องไปเรียกเพื่อนมาละ โอ๊ย ฉันว่าฉันก็ทำความสะอาดบ้านนะไม่อยู่ได้ยังไงเนี่ย แล้วถ้าเชื้อโรคมันมาโดนฉันนะ ผิวฉันเนี่ยแพ้ง่ายด้วย ถ้าเป็นผื่นนะฉันน่ะ อยากจะเอายานี่แก อะไรอะไรเป็นอะไร ฮะเกิดอะไรขึ้น เนี่ยมันมีแมลงวันเข้ามาในบ้านฉันตัวนึงอ่ะฉันไม่กล้าแตะมันเลยอ่ะเชื้อโรคมันเต็มตัวเลย โอ๊ย แค่แมลงวันตัวหนึ่ง ต้องรังเกียจขนาดนั้นเลยเหรอ เอ้าก็ดูสิวันๆมันไปเกาะอะไรมาบ้างมันไปเกาะอุนจิเกาะขยะอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันโดนตัวฉันนะฉันเป็นผื่นขึ้นมาเธอต้องรับผิดชอบนะถ้าเธอไม่ไปช่วยฉัน นั้นไม่ช่วยเอ้าอย่าสิ รู้แล้วน่าเว้ย เดี๋ยวหาไม้ตีแมลงวันแป๊บ นี่ไง เอ้าหายไปไหน นี่ไง ได้มันแหละเพิ่งซื้อมาเมื่อวาน เอามาพัดแป๊บหนึ่งฉันเริ่มร้อนแหละ อากาศนี่ก็ร้อนจริงๆไหนอยู่ห้องไหนอยู่ห้องนอน ใช่ปะ ใช่ ไหนแมลงวัน นี่ถ้ารังเกียจมากก็หยุดตามฉันก่อนค่ะ เคบายเลย อุ้ย หลบแป๊บ โอ้ยแค่นี้ก็ต้องติดหรูอุ้ยก่อนอยู่ตรงเตียงพอดี1 2 3ปึ๊บ อุ๊ยก็ตายละเขี่ยมาเอาไปให้แองจี้สักหน่อย นี่อี อะไรของแกเนี่ย ดูสิ น่ารังเกียจชะมัดเลยอย่ามาเล่นแบบนี้ได้ปะ น่ารังเกียจเกิน เอา อะไรของแกเนาะ แค่นี้ก็รังเกียจเหรอแค่แมลงวัน ก็ใช่นะสิเนี่ยดู สกปรกมาก ไหนฉันขอดูรอบบ้านของคุณหนูหน่อยนะคะ เคเลย รอบบ้านฉันสะอาดจ้า เรื่องความสะอาดอะฉันไม่ได้ว่านะ แต่เรื่องติดหรูอะฉันไม่ไหวจริงๆ เอาไว้แล้วแกจะมาว่าอะไรฉันล่ะ โอ๊ย แล้วทุกคนล่ะคะ ถ้ามีเพื่อนติดหรูอย่างนี้จะทำยังไง สำหรับเรื่องนี้ก็จบไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ คลิปหน้าจะมีคลิปอะไรสนุกๆมาอีก อย่าลืมกดติดตามและรอรับชมด้วยนะคะ บ๊ายบาย